ดังต้นไม้ที่เติบโตงอกงามแข็งแกร่ง แต่แขนงแผ่กิ่งก้านและดอกใบ ให้พวกเราได้พักพิง แอบอิงหัวใจ ให้เราใช้ฝากกายและเรียนรู้ เธอลำบากและยากไร้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่จะเชื่อมโยงคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวของครอบครัว โรงเรียนและก็สังคม เพื่อที่ทุกคนจะร่วมกันสร้างสังคมอุดมสุข และเด็กๆ จะได้เติบโตงดงามตามวัยค่ะ รายการสะพานสายรุ้งของเราในวันนี้จะเชื่อมโยงคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวของสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นที่โลกกำลังให้ความสนใจอย่างมาก จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรนั้น ติดตามได้ในช่วงที่สองของรายการค่ะสำหรับช่วงคุยหนังเล่าหนังสือสองกูรูของเราได้หยิบยกภาพยนตร์ที่พูดถึงพลังงานหลักอย่างน้ำมัน มาพูดคุยได้อย่างน่าสนใจ สาระทั้งหมดนี้ติดตามได้ตลอดรายการนะคะ ส่วนตอนนี้ไปชมข่าวสายรุ้งกันก่อนค่ะ
เผยเด็กไทยป่วยโรคสมาธิสั้นกว่า สามแสน ราย กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยผลสำรวจว่า โรคในเด็กที่น่าเป็นห่วงและมีผลต่ออนาคตของเด็กไทยคือโรคสมาธิสั้น หรือโรค เอ ดี เอช ดี หรือที่เรียกกันติดปากว่าโรคไฮเปอร์แอคทีฟ ผลสำรวจเผยว่าโรคนี้มักพบในกลุ่มเด็กชายไทยที่กำลังเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่มีจำนวนอยู่ประมาณ ห้า ล้านคน ซึ่งพบว่าเป็นโรคสมาธิสั้นถึงร้อยละ หกจุดห้า และคาดว่าจะมีเด็กไทยป่วยเป็นโรคนี้ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ราย ขณะที่ทั่วโลกพบเด็กเป็นโรคนี้ร้อยละ ห้า จากจำนวนเด็กทั่วโลก ทั้งนี้จากรายงานของสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์พบว่าเด็กที่ป่วยเป็นโรคนี้หากไม่รักษาจะทำให้ สองในสาม หรือประมาณร้อยละเจ็ดสิบของเด็กที่ป่วยจะมีอาการเรื่อยไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ โดยพบว่า หนึ่งในสี่ จะทำผิดกฎจราจรและมีบุคลิกก้าวร้าว อีก หนึ่งในสิบ จะมีปัญหาการใช้สารเสพติด หรือมีปัญหาสุขภาพจิตถึงขั้นพยายามฆ่าตัวตาย ซึ่งมีถึงร้อยละห้าที่ฆ่าตัวตายได้สำเร็จ โรคสมาธิสั้นเป็นกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นในวัยเด็กตั้งแต่ก่อนอายุ เจ็ด ขวบ ยังไม่ทราบสาเหตุเกิดโรคที่แท้จริง แต่มักจะพบในผู้หญิงที่สูบบุหรี่ ดื่มเหล้าระหว่างตั้งครรภ์ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อพฤติกรรม อารมณ์ การเรียน และการเข้าสังคมกับผู้อื่นของเด็ก เด็กกลุ่มนี้จะมีระดับ ไอ คิว ปกติ อาการที่เป็นสัญญาณโรคจะปรากฏเห็นชัด สาม อาการได้แก่ ขาดสมาธิ ขาดความสามารถในการควบคุมตัวเอง และซุกซน ผู้ปกครองสามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโรคสมาธิสั้นเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต เบอร์โทร หนึ่งสามสองสาม หรือ หนึ่งหกหกเจ็ด ค่ะ